สวัสดีครับลูกๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ครูอภินันท์ก็มาพบกับนักเรียนเช่นเคยนะครับ วันนี้เจอกันหน้าที่เท่าไหร่ครับ หน้าที่ ยี่สิบห้า แล้วนะครับสำหรับนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ของหนังสือ New Say Hello หนึ่ง ในส่วนที่เป็น Student Book นะครับ วันนี้เป็นการขึ้นบทใหม่แล้วนะครับผม Unit สาม บทที่เท่าไหร่ครับ Unit สาม บทที่สามเนี่ยนะครับ ชื่อหัวเรื่องว่าอะไรครับ My friend นะครับ ก็คือเพื่อนเพื่อนของฉันเอามาดูในรายละเอียดกันเลยครับผม My นะครับ M Y อ่านว่า my นะครับ F R I E N D S นะครับอ่านว่า friends my แปลว่าของฉัน friends แปลว่าเพื่อนเพื่อนหลายคน ก็เลยแปลว่าเพื่อนเพื่อนของฉันนะครับคำสั่งนะครับนะ listen point and repeat listen แปลว่าฟัง point แปลว่าชี้ and แปลว่าและ repeat แปลว่าอ่านตามนะครับ นี่นะครับคำอ่านและคำแปล คุณครูอภินันท์เขียนให้แล้วนะลูกนะ เพราะคำสั่งนี้ก็คุณครูสอนมาหลายหน้าแล้วนะครับ มันจะเหมือนเหมือนกันนะครับคำสั่งเนี่ยให้นักเรียนหัดจำไว้นะครับนะ listen point and repeat ฟังนะครับ ชี้และอ่านตาม มีคำศัพท์อยู่สี่คำศัพท์นะครับ คือคำศัพท์แรกนะครับ อ่านว่า a man นะครับ A M A N a man A อ่านว่า a นะครับ ไม่อ่านว่า A นะครับ man M A N M เท่ากับมอม้า A เท่ากับสระแอ N เท่ากับนอหนู อ่านว่า man a man นะครับ แปลว่าผู้ชายคนหนึ่ง ผู้ชายในที่นี้คือเป็นผู้ใหญ่นะครับนะคุณครูก็เลยวงเล็บว่าเป็นผู้ใหญ่ แปลว่าผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะครับหนึ่งคนอะแปลว่าหนึ่งส่วนคำต่อไปก็คือ a woman นะครับ woman อะเมื่อกี้ก็แปลเหมือนกันนะครับ แปลว่าหนึ่ง W O M A N นะครับอ่านว่า woman W เท่ากับวอแหวนนะครับ O เท่ากับสระอู เลยอ่านว่า วูนะครับ แล้วก็ man เมื่อกี้ก็ที่แปลว่าผู้ชายก็เหมือนกันนะครับ woman ก็แปลว่าผู้หญิงนะครับผมในที่นี้คือผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่นะครับ เรียกว่า woman อ่ะ woman ก็เลยแปลว่าผู้หญิงหนึ่งคน ต่อไปก็เป็นเด็กผู้ชายนะครับ เด็กผู้ชายเรียกว่าอะไรครับ a boy a boy นะครับ a หรือ a ก็ได้นะครับ แต่อย่าเรียก a นะครับ a หรือ a a boy หรือ a boy นะครับ b o y อ่านว่า boy b เท่ากับบอใบไม้ o เท่ากับสระอนะครับ Y เท่ากับยอยักษ์ ก็เลยบอใบไม้ออ่างยอยักษ์อ่านว่า boy แปลว่าเด็กผู้ชาย a boy ก็แปลว่าเด็กผู้ชายหนึ่งคน ส่วนเด็กผู้หญิงนะครับ เรียกว่าอะไรครับภาษาอังกฤษเรียกว่า a girl นะครับ girl G I R L นะครับ G เท่ากับ กอไก่นะครับ I R เท่ากับสระเออ L เท่ากับลอลิง เลยอ่านว่า girl นะครับ girl ไม่ใช่อ่านว่าเกินนะครับนะถ้าเกินนี่นอนหนูสะกด นี่ girl นะครับลอลิงสะกด แปลว่าเด็กผู้หญิงหนึ่งคน โอเคนะครับ ไปหน้าถัดไปครับผม Point to the man นะครับ point นะครับ P O I N T อ่านว่า point คุณครูสอนมาแล้วนะลูกแปลว่าอะไรครับ แปลว่าชี้นะครับ to แปลว่าถึงนะครับ หรือว่าที่ หรือว่าสู่นะครับ ก็เลยแปลว่า point to แปลว่าชี้ไปสู่ หรือชี้ไปที่ the man man นะครับ แปลว่าผู้ชาย the นะครับ เป็น article ที่เป็นคำนำหน้าได้ทั้งคำนามที่นับได้และนับไม่ได้ ทั้งคำนามที่เป็นเอกพจน์และพหูพจน์ เพราะฉะนั้น the จึงหมายถึงการระบุลงไปนะครับนักเรียนว่าเป็นผู้ชายคนนั้นแน่นอน ถ้า a man เนี่ยไม่ได้ระบุนะครับนะว่าเป็นผู้ชายคนไหน แต่ถ้า the man หมายถึงระบุลงไปเลยชี้ลงไปเลยนะครับเนี่ยที่ลูกผู้หญิงคนนี้ชี้ไปที่ผู้ชายคนนี้บอกว่า point to the man ชี้ไปที่ผู้ชายคนนี้เลยนะครับ เจาะจงไปเลย That is the man นะครับ That is the man แปลว่าอะไรครับ That แปลว่านั่น is แปลว่าคือ the man นั่นคือผู้ชาย ผู้ชายที่ระบุลงไปนะครับ โอเคครับผม และถ้าเกิดชี้ไปที่ผู้หญิงล่ะครับ นักเรียน ตรงนี้ชี้ไปที่ผู้หญิงภาษาอังกฤษว่ายังไงครับ ก็ point to the woman ชี้ไปที่เด็กผู้หญิงก็ point to the girl ชี้ไปที่เด็กผู้ชายก็ point to the boy. This is the man เป็นผู้ชายเป็นผู้ใหญ่นะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงผู้ใหญ่แล้วครับ ก็ that is the woman นะครับ ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงแล้วครับก็ that is the girl นะครับ ถ้าเป็นเด็กผู้ชายก็ that is the boy แค่นั้นเองนะครับนะ นักเรียนลองหัดพูดดูนะครับ แล้วก็จบหน้าที่ ยี่สิบห้า ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบใจลูกๆนักเรียนทุกคนนะครับ ที่ติดตามช่อง krunan Channel นะครับ และกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในหน้าที่ ยี่สิบหก นะครับ สวัสดีครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.